ต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ EP 2 ประจุไฟฟ้าในอากาศ ไหลเข้าภายในตัวบ้าน ในองศาที่แตกต่างกัน ส่งผลอย่างไร ทำไมประจุไฟฟ้าในอากาศ ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้าภายในตัวบ้าน จึงมีค่าพลังงานที่แตกต่างกัน จากที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุได้นำเสนอมาตลอดว่า พลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงก็คือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศ ที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้าสู่ภายในตัวอาคาร ผ่านบานประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ที่มีค่าพลังงานแตกต่างกันไปในแต่ละองศา ซึ่งเกิดจากการสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเก็บข้อมูลมา 20 กว่าปี จนกระทั่งผมได้คิดค้นเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ที่ใช้หลักการไหลเข้าของประจุไฟฟ้าในอากาศ ที่แตกต่างกัน เข้าสู่ภายในตัวอาคาร มาใช้เป็นตัวกำหนดว่า พลังงานฮวงจุ้ยในแต่ละองศาที่ไหลเข้ามา จะส่งผลในรูปแบบใด เพราะเป็นคำตอบในทุกๆอย่างที่ผมสงสัย ในศาสตร์ฮวงจุ้ยต่างๆว่า พลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงคืออะไร ทำไมบ้านที่หันไปทางทิศเดียวกัน ที่อยู่ในองศาที่แตกต่างกัน จึงมีค่าพลังงานไม่เหมือนกัน ทำไมคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม ที่ไม่มีห้องน้ำชั้นล่าง จึงไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องการเงิน ทำไมคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน จึงได้รับพลังงานฮวงจุ้ยที่แตกต่างกัน นั่นเป็นเพราะว่าพลังงานฮวงจุ้ยก็คือ อากาศที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวอาคาร หรือตัวบ้านในทุกๆชั้น ผ่านบานประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ซึ่งไม่ได้ไหลลงมาจากภูเขา ไปกักเก็บพลังงานอยู่ในตำแหน่งน้ำ และจากที่ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า พลังงานฮวงจุ้ยคือประจุไฟฟ้าในอากาศ ที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวอาคาร ผมจึงสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่ถูกนำเสนอออกมา ด้วยหลักในเชิงวิทยาศาสตร์ ตามหลักเหตุและผล โดยมีตัวตั้งว่า ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลเข้ามาภายในตัวบ้าน คือพลังงานฮวงจุ้ย เช่น ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลเข้ามาภายในตัวบ้าน จะไม่เลือกว่าจะส่งผลดีต่อคนที่เกิดในปีไหน ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลเข้ามาภายในตัวบ้าน จะไม่ได้สนใจในเรื่องทิศมังกรและทิศเสือ ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลเข้ามาภายในตัวบ้าน ไม่ได้ไหลเข้าทางประตูหน้าบ้านเพียงทิศทางเดียว แต่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านทุกๆด้านที่มีประตูและหน้าต่าง เมื่อผมตกผลึกและเข้าใจในทุกๆองศาการไหลเข้าของพลังงาน ผมจึงได้ถ่ายทอดวิธีการเอาตัวรอดจากพลังงานฮวงจุ้ย ที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านแล้วส่งผลร้าย เพื่อให้ท่านได้ทดลองและปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานที่ส่งผลดีด้วยตนเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องสนใจว่าพลังงานที่ไหลเข้ามาเป็นองศาที่เท่าไหร่ เพียงแค่สังเกตว่าพลังงานที่ไหลเข้ามาส่งผลอย่างไรกับสุขภาพและของใช้ภายในบ้านของท่าน โดยใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวท่านเป็นเกณฑ์วัดผลที่เกิดขึ้น เพราะผมมั่นใจว่าพลังงานฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อ พลังงานฮวงจุ้ยคือพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่สามารถนำไปทดลองปรับเปลี่ยน แล้วจะเห็นผลที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน จากการสังเกตและบันทึกด้วยตนเอง จากบทความและคลิปต่างๆที่ผมได้ถ่ายทอดออกมา เกิดจากการเก็บข้อมูลและทดลองด้วยตัวผมมา 20 กว่าปี แต่เพื่อให้เกิดความกระจ่าง ผมจึงได้นำความสงสัยนี้ไปถามใน ChatGPT ที่มีระบบ AI เก็บข้อมูลเป็น Data ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ อย่างมีเหตุผลในเชิงวิทยาศาสตร์ โดยผมสงสัยว่าประจุไฟฟ้าในอากาศ เมื่อไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ในองศาที่แตกต่างกัน จะส่งผลที่แตกต่างกันหรือไม่ ผมจึงตั้งคำถามดังต่อไปนี้ เมื่อประจุไฟฟ้าในอากาศ ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกที่แตกต่างกัน เข้าไปภายในตัวบ้าน จะส่งผลที่แตกต่างกันหรือไม่คำตอบที่ได้คือ เมื่อประจุไฟฟ้าในอากาศไหลเข้ามาภายในบ้าน โดยมีมุมที่แตกต่างกันกับแกนองศาแม่เหล็กโลก อาจส่งผลต่อสภาพแวดล้อมภายในบ้าน และร่างกายของผู้อยู่อาศัยดังนี้ 1. ผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในบ้าน การกระจายตัวของประจุไฟฟ้า สนามแม่เหล็กโลก อาจกำหนดทิศทางและความเข้มของประจุไฟฟ้าที่ไหลเข้ามา หากบ้านตั้งอยู่ในบริเวณที่สนามแม่เหล็กโลกอ่อนหรือผิดปกติ เช่น ใกล้ขั้วแม่เหล็กที่กำลังเปลี่ยนตำแหน่ง อาจทำให้เกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าในบางจุดของบ้าน ผลกระทบต่ออิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอาจได้รับผลกระทบจากการสะสมของประจุ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่อ่อนไหวต่อไฟฟ้าสถิต เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจเกิดสนามแม่เหล็กในบ้านที่ส่งผลต่อคลื่นไฟฟ้าและระบบการสื่อสาร 2. ผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ ผลของประจุไฟฟ้าต่อสุขภาพ ประจุลบ จากแหล่งธรรมชาติ เช่น ลมและอากาศบริสุทธิ์ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และเพิ่มออกซิเจนในเลือด ประจุบวก จากมลภาวะ ไฟฟ้าสถิต และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ปวดหัว หรือปัญหาด้านการนอนหลับ ผลของทิศทางที่ประจุไหลเข้ามา หากประจุไฟฟ้าไหลเข้ามาตามแนวสนามแม่เหล็กโลก อาจเคลื่อนที่ได้อิสระและมีการกระจายตัวที่สมดุล หากประจุไหลเข้ามาทำมุมแปลกๆกับแกนแม่เหล็กโลก อาจเกิดการสะสมของประจุในบางจุดของบ้าน ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต หรือสร้างผลกระทบต่อร่างกาย เช่น อาการเหนื่อยล้าและนอนไม่หลับ 3. วิธีลดผลกระทบและปรับสมดุลประจุในบ้าน การถ่ายเทอากาศ เปิดหน้าต่างให้อากาศหมุนเวียน ช่วยกระจายประจุและลดไฟฟ้าสถิต ต้นไม้และน้ำตกจำลอง เพิ่มประจุลบ ช่วยปรับสมดุลประจุในอากาศ ลดอุปกรณ์ไฟฟ้าในห้องนอน ลดผลกระทบของประจุบวกต่อคุณภาพการนอน สายดิน เชื่อมต่อระบบไฟฟ้าในบ้านกับพื้นดินเพื่อระบายไฟฟ้าสถิต สรุปคำตอบโดย AI ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลเข้ามาในบ้าน อาจได้รับผลกระทบจากแกนองศาแม่เหล็กโลก ซึ่งทำให้เกิดการสะสมของประจุในบางจุด ประจุบวกมากเกินไปอาจส่งผลต่อสุขภาพ เช่นทำให้เหนื่อยล้า ปวดหัว และนอนไม่หลับ วิธีลดผลกระทบได้แก่ การถ่ายเทอากาศ การเพิ่มประจุลบ และการใช้ระบบสายดิน เพื่อปรับสมดุลไฟฟ้าในบ้าน จากคำตอบที่ AI ได้สรุปออกมา ผลปรากฏว่า ประจุไฟฟ้ามีค่าแปรผันต่อแกนองศาแม่เหล็กโลก ที่ส่งผลให้เกิดประจุขั้วบวกและประจุขั้วลบ ไหลเข้าสู่ภายในตัวอาคาร จากบทความนี้และบทความก่อนหน้านี้ ผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์ ถ้าเป็นประจุขั้วลบ จะส่งผลดีต่อสุขภาพ เช่น ช่วยลดความเครียดและสภาวะซึมเศร้า ส่งเสริมการทำงานของปอดและระบบไหลเวียนโลหิต ลดการอักเสบและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดสารพิษและฝุ่นละอองในอากาศ แต่ถ้าเป็นประจุบวก จะส่งผลให้เพิ่มระดับฮอร์โมนความเครียด ทำให้เหนื่อยล้า ปวดหัว และนอนไม่หลับ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ผลกระทบต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอาจได้รับผลกระทบจากการสะสมของประจุ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่อ่อนไหวต่อไฟฟ้าสถิต เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจทำให้เกิดสนามแม่เหล็กในบ้านที่ส่งผลต่อคลื่นไฟฟ้าและระบบการสื่อสาร ดังนั้นการที่ผมให้ท่านสังเกตว่า ท่านเปิดประตูหรือหน้าต่างด้านไหน รับลมเข้ามาพื้นที่ส่วนกลาง แล้วส่งผลกระทบต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา และของใช้ภายในบ้านที่เสียอยู่เป็นประจำ หรือส่งผลให้สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอยู่เสมอ นั่นแสดงว่าประจุไฟฟ้าที่ไหลเข้ามา ผ่านประตูหรือหน้าต่างบานนั้น เป็นประจุไฟฟ้าขั้วบวกที่ทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ไหลเข้ามาภายในบริเวณนั้น ซึ่งท่านจะต้องปรับเปลี่ยนไปเปิดรับพลังงานที่เป็นประจุไฟฟ้าขั้วลบ ในทิศทางตรงกันข้าม ตามที่ผมให้คำแนะนำมาโดยตลอด และกล่องประจุพลังงานที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ บริเวณห้องนอนที่ท่านต้องสังเกตว่า พฤติกรรมของท่านเมื่อเปิดประตูหรือหน้าต่างบานไหน รับประจุไฟฟ้าเข้ามาภายในห้องนอนของท่าน ถ้าส่งผลร้ายต่อสุขภาพและการเงิน นั่นแสดงว่าท่านเปิดประตูหรือหน้าต่าง รับประจุไฟฟ้าขั้วบวก เข้ามาประจุอยู่ภายในห้องนอนของท่าน โดยท่านจะต้องแก้ไขด้วยการเปลี่ยนทางเข้าของประจุไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบที่อยู่ตรงข้ามกัน ที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพ การงาน การเงินของตัวท่าน ครับ